กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขะน้อยเด้อ เอา <coughs> เฮากะมาพบพ้อกันตามนัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ปู่นาคก็ได้เฮ็ดเวียกพี่น้อง เอาหินลง เคลียร์หินเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เล่นอยู่ผู้เดียวนี่ละตามภาษา <laughs> เอิ้นหัวหน้าเพิ่นออกมาซอย เพิ่นก็คายากธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องเฮ็ดเอาผู้เดียวไปซะก่อน สัญญากับพี่กับน้องไว้แล้วว่าวันที่ 14 สิเอาตัวเลขลงจอเม็ดเดียวพี่น้อง สามตัว เม็ดเดียวสามตัวเท่านั้น และให้พี่น้องไปสลับใส่กันเอา ซึ่งปู่นาคได้เลขมาจากไส สิท้าวความหลังให้ฟังพี่น้อง สิท้าวความหลังให้ฟัง เมื่อนั้นปู่นาคได้ไปทำพิธีบวงสรวง ที่บ้านน้องพิมพ์เนาะ นาคีน้อย พี่น้องสิเบิ่ง พี่น้องสิจำได้อยู่ดอก ไปทำพิธีบวงสรวงให้เพิ่นนั่นกะ สถานที่เท่านั้น สถานที่ที่สำคัญที่สุดพี่น้อง ปู่นาคไปทำพิธีมาแต่ละหม่อง ขนคิงปู่นาคสิบ่เคยลุก บ่เคยอยากม่วน บ่เคยอยากเฮ บ่เคยอยากฮา มื้อนั้นปู่นาคลุกขึ้นฟ้อน ขนคิงลุกหยาบหยาบหยาบตลอดพี่น้อง ก็เลยว่า บ้า เพิ่นคือมาซูนกูแฮงคักแน่แท้ เสียอย่างเดียว แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นบ่ลงร่างปู่นาค เพิ่นไปลงหลานน้อยเนาะ ไปลงผู้ใดแน่ก็บ่รู้จักละ อยู่ในหั่นน่ะ ก็สิมีน้องพิมพ์นั่นละ ผู้เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยสิแม่นพ่อเพิ่นนั่นละ ปู่นาคก็ไปนั่งทำพิธี คิดม่วนคิดเทิน อยากฟงอยากฟ้อน อยากร้องอยากลำคักขนาดมื้อนั้นน่ะนะ แต่อดกลั้นไว้ ก็ได้แต่ยึกยึกยึกตบตีนตบมือไป ตบตีนตบมือไป มื้อนั้นก็ อุ้ย ม่วนคักไปทั้งฝน ทั้งฟ้าทั้งฝน มื้อนั้นก็ได้ ไปหาพี่หาน้องก็ได้ ลูกเต้าหลาน ฝนตกกะแข่งน้ำแก่งกะลอยละ ปู่นาคเพื่อลูกเพื่อหลาน ไปแล้วล่ะ ไปทำพิธีกะสำเร็จราบรื่นไปด้วยดีพี่น้อง ก็บ่เคยคิดว่าเพิ่นสิมาลงประทับร่าง เพิ่นชื่อปู่ดำนี่แหละ ถ้าจำบ่พลาดนะ ชื่อปู่ดำ ถ้าจำบ่พลาด กลับมามื้อนั้นก็เลย มาสวดมนต์ไหว้พระ บังเอิญว่าบ่มีผู้ใดตั้งกล้องจักคน มีแต่คนอยู่ในลานธรรม เพราะว่าเกษมชัยบ่มา เพราะว่าถ้าเกษมชัยมา เกษมชัยสิตั้งช่อง พ่อฟูสิตั้งช่อง บังเอิญว่านั้นก็มีตั้งแต่แม่ตุ๊ก แม่ตีบเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตุ๊ก แม่ตีบ แล้วก็พวกแม่ครู ปู่นาคก็คือเป็นคนเวลาสวดมนต์ไหว้พระก็บ่ตั้งกล้องอยู่แล้ว ปีนี้ว่าแต่ไป ปีนี้บ่หลีบ่จำเป็นบ่ตั้งกล้อง ก็เลยได้สวดมนต์ไปพี่น้อง สวดไปฮอดวางธรรมนี่แหละ สวดธรรมเนาะ เพิ่นละมาลงประทับร่างปู่นาค เพิ่นฮ้ายเด้ เพิ่นแข็งเนี่ย เพิ่นฮ้ายคักแน่อยู่ เพิ่นฮ้ายคักแน่อยู่ เจ้าที่หม่องหั้นผู้เพิ่นนำมาน่ะ ปู่นาคเคยได้ยินพ่อน้องพิมพ์บอกให้ฟังว่า ปู่อยู่หั่นน่ะ เอาผู้หญิงผู้หนึ่งน่ะไปขังไว้ นั่งคุกเข่ากลางแดดกลางแจ้ง 3 มื้อ 3 คืนพี่น้อง จนสิตาย ภายในบริเวณหม่องหั่นละ ออกจากหั่นไปก็บ่ไกลหรอก พอซี้ให้เบิ่งอยู่ มามื้อนั้นมาลงร่างปู่นาคฮ้ายเฟ้งๆ ว่า สูบ่ต้องไปกวนกูอีกเด้อ ว่าซั่นว่า อ้าว ไปกวนอิหยัง คืออยู่ในจะออกมานะ มานั่งขึ้นเนาะ สูบ่ต้องไปกวนกูอีก ว่าซั่นว่าน่ะ กูสิให้สูอยู่ กูจะให้สู ว่าซั่นว่าน่ะ สูบ่ต้องไปกวนกูอีกเด้อ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ คำว่าไปกวนนี่มันคือไปปลุกเพิ่นบ่ มันเข้าพรรษาเนาะ มันเข้าพรรษา มันเข้าพรรษา ความในใจของปู่นาคได้ว่า เออ เข้าพรรษา เฮาไปกวนเพิ่นบ่ แต่ว่าในเมื่อลูกเต้ามนต์เฮาไปทำพิธีเนาะ สูบ่ต้องไปกวนกูอีกดอก ว่าซั่น ว่าซั่นน่ะ กูสิให้สู ว่าซั่นน่ะ พอแต่เว้าไปมันก็สวดอีหยังของเพิ่นไปน่ะ สวดมาเรื่องตึงตัง สวดมาเรื่องตึงตัง สวดอีหยังไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง ออกปากพี่น้อง มันมาออกปากแฮงๆ ออกปาก 58 เด้อพี่น้องเด้อ 58 พี่น้อง เบิดทุกคนอย่างนี้หั่น คักๆ 58 ปู่นาคก็เลยมาจับพิเศษก็เลยเอาเลขสามตัวใส่ก็ได้แก่ 358 พี่น้อง 358 385 ก็ให้พี่น้องป้องปายไปพิจารณายำให้แหลกแตกให้ถี่ สิ่งหนึ่งประการใดคือปู่นาคบ่สนับสนุนให้พี่น้องป้องปายของเฮาเล่นการพนันแต่สิ่งใดๆ ทั้งสิ้นพี่น้อง สนับสนุนให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าลอตเตอรี่เนี่ยเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคเป็นคนที่เว้าอิหยังหลายกว่านี้บ่ได้พี่น้อง เพียงแค่พี่น้องเข้าใจว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนัน คันไปแล้วก็กลับมานำแน่ อย่าบักใดบักนั่น คันเฮือนมันมีสองชั้นก็ขึ้นเทิงๆ บนแล้วก็ลงล่างนำแน่ กลับไปกลับมากลับหน้ากลับหลังอยู่หั่นละ ปู่นาคตีให้ 358 385 พี่น้อง หรือ 853 358 นี่สิแหละ แต่ว่าที่เน้นหนักที่สุดคือ 58 พี่น้อง เน้นหนักที่สุดคือ 58 เด้อ ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงพิจารณายำให้แหลกแตกให้ถี่ เข้ามาแล้วกะอย่าลืมพี่น้อง เหมือนเก่าเช่นเดิม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สำหรับพี่น้องที่เข้ามากดติดตามปู่นาคใหม่ก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้ทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภ ก็ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาพิจารณายำให้แหลกแตกถี่ คันบ่คักอีหลีแล้วก็ขี่จักรยานอ้อมลานธรรมปู่นาคเบิ่งซะก่อนก็ได้ <laughs> หรือแล่นออกกำลังกาย เฮ็ดอีหยังก็ได้ พิจารณายำให้แหลกแตกให้ถี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะปู่นาคเข้าใจว่าเงินคำมันเป็นของหายากพี่น้อง ซุมื้อนี้เนาะ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งส่วนสิลงทุน แต่ว่าทุกสิ่งอย่างมันมีการเสี่ยงพี่น้อง เลขก็คือกัน มันมีเข้า มันมีออก มันมีหลุด มันมีขาด มันมีเกิน เพราะฉะนั้นแล้วกะใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คือปู่นาคเว้าน่ะ คันปู่นาคฮู้จักว่ามันสิออกดีคัก ขายลานธรรม ขายรถ ขายลา บ่ทุกอย่าง ซื้อทีเดียวแล้วก็คือจบเลย เป็นมหาเศรษฐีแล้วจบโลดนะ ซั่น แต่ว่าตัวนี้เราเป็นการคาดเดา เราเป็นการคาดเดา แล้วก็ปู่เพิ่นมาบอกจังซี่ ปู่นาคก็ได้มาบอกต่อ ถือว่าปู่นี่เป็นผู้ชี้ทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้ชี้ทางว่า เลขวันที่ 16 เดือนสิงหาคมเนี่ย พุทธศักราช 2566 เนี่ย มันสมควรที่สิออก 58 หรือ 358 ไปจังซี่พี่น้อง พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ บัดนี้ก็เห็นสมมาพาควรแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เห็นสมมาพาควรแล้วพี่น้อง ปู่นาคบ่มีกระดาษให้เบิ่งเด้ ให้พี่น้องว่าไปพิจารณาว่า 358 358 พี่น้อง เลขสองตัว 58 85 เลข 3 พี่น้องสิเอาใส่หรือบ่เอาใส่พิจารณาเอา อาจจะเป็น 853 ก็ได้ หรือ 358 385 583 มื้อซี่ก็ได้พี่น้อง ไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา สุดท้ายท้ายสุดแล้วปู่นาคก็ขออำนาจบุญญาบารมีของหลวงพ่อพิบูลเฮา ปู่กุดแขกุดแห่เฮา แล้วก็ปู่ดำ ที่อยู่ ผู้ที่ปกปักรักษาอยู่หม่องบ้านหนองพิมพ์อยู่เนาะ <coughs> ก็มาอำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮา ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เลขงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ให้ออก 58 ไม่บนหรือล่าง อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้าเลขสามตัวให้มา 358 ไม่บนล่าง อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องป้องปายพิจารณาเอาเด้อ สำหรับท้ายสุดแล้วปู่นาคก็ขออำนาจบุญญาบารมีจงคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องป้องปายของแฟนช่องปู่นาคสู่ผู้ทุกคนให้มีกินมีใช้ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี เบิดเปลือเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ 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 สาธุ